อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนหน้าแนวเจ้าดักชนะ เฮ้ยงานมาวะ
เฮ้ยวันนี้เราไปไหนดีวะ
ที่เดิมตอนเย็นนะ
ที่เดิม โอเคโอเค
ใครเลี้ยงวะ
ที่เดิม เฮ้ยกูเลี้ยงเองพ่อกูเลี้ยง
เฮ้ยชวนมึงหน่อยดิชวนมึงหน่อยดิไปไหม
เฮ้ยมึงไปไหม
เฮ้ยไป
ไปโอเค
ไปไหม
เออ
มีสาวไหมมีสาวไหม
เฮ้ยไม่มีไม่มี
โอ้ย
ไม่มีวันนี้สาว
เสียดายเว้ย
เฮ้ยวันนี้กูเลี้ยงเองเลย
ไหนดูดิ
เออ
โอ้ยกระเป๋าโตเว้ย
เยอะเลยเยอะ เออไม่ต้องห่วงวันนี้เต็มที่เต็มที่
โอเค
โอเค
จัดไป
ไป ทีนี้เจอกันนะ
โอเคที่ไหนวะ
เอออย่าลืมนะเฮ้ย โอเคโอเค
ที่เดิมเหรอ
เออโอเคที่เดิม
โอเค
เออแต่แม่กูโทร
ใคร
มาบอกว่าวันนี้คงจะไปไม่ได้มีธุระด่วน
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยมึงจะไปไหม
เฮ้ยมึงต้องไปเว้ยมึงต้องไป
ไปไหม
ไว้วันหลังแล้วกัน
ไม่มึงจะไปไหม
ไม่ มึงต้องไปวันนี้มึงต้องไป
กูเลี้ยงให้กูเลี้ยง
ไว้วันหลังไว้วันหลัง
ไม่
เฮ้ย
โอเคตกลงใครเลี้ยง
กูเลี้ยงกูเลี้ยง
โอเค
เฮ้ยพ่อกูให้ตังค์มาเยอะ
อย่าลืมนะเว้ยที่เดิม
ไปเพื่อนไป
ไปด้วยกันนะมึง
พรุ่งนี้เจอกันเว้ย
โอเคโอเคไปก่อนนะเดี๋ยวกูกลับก่อนนี้เจอกัน
โอเค ไป ไป
โหพวกมึงอยู่ไหนวะ เออกูมารอนานแล้วเฮีย เมื่อไหร่มึงจะมา เออ กูรออยู่นี่นะที่เดิมเฮ้ย เออโอเคโอเคโอเค
หากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ฮัลโหล ตัวเองอยู่ไหนนี่ ไปกินเหล้าอีกแล้วใช่ไหม เขาจะกลับบ้านแล้วมารับเลยนะ ตอนนี้ด้วย
ครับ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  เฮ้ยกูไปรับแฟนก่อนเลย
โอเคโอเคเพื่อนเอ้ยมึงเมาไงมึงขับรถได้ไหมวะ
เออโอเคโอเค เออได้ไม่ต้องห่วงกู
ขับดีๆนะเว้ย
เออก่อนนะ
โอเคเพื่อนโอเคโชคดีโชคดี
เออ
ยายใครแซงนะ
โอเคโอเคกูไม่ให้ใครแซงอยู่แล้ว
โอ้เป็นห่วงสภาพมันว่ะ
กูว่านะ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป